สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับสวัสดีกันใน เช้าของวัน เสาร์นะครับวันเช้าของวันเสาร์นะฮะก็ เป็นวันหยุดของสมาชิกหลายๆท่านนะครับแล้วก็ยังเป็นวันทำงานของใครอีกหลายๆท่านเช่นกันนะครับ ก็ผมเองนั้นก็ทำงานนะครับวันนี้ก็ทำงาน นะฮะก็เป็นกำลังใจครับช่วยเป็นกำลังใจให้กันสำหรับสมาชิกในห้องนะครับในห้องของเรานะครับช่องคนค้นเลขนะฮะ ก็ฝากคำเตือนครับ ช่องคนค้นเลขนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับช่องคนค้นเลขไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายอื่นใดทุกชนิดนะครับ ช่องคนค้นเลขนะครับข้อมูลในช่องนี้นะครับใช้เป็นเพียงแนวทางให้ท่านได้ เลือก ซื้อเลือกตัดสินใจนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ มาดูครับในส่วนของ เลขดับนะครับผมทำ ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะไม่มีเวลาลงให้นะครับก็พอดีมีติดขัดนิดหน่อยครับเกี่ยวกับระบบไฟนะครับที่บ้านนะฮะก็สัญญาณอินเทอร์เน็ต หายนะครับก็เลยไม่ได้ลงให้สมาชิกตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะมาดูในส่วนของเลขดับนะครับก็ วันนี้นะครับ เลขดับของเรานะฮะ ก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เลขดับนั้นใช้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะฮะใช้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับมาดูในผลงานของงวดที่ผ่านมานะครับ นะฮะ นี่ครับ สูตรหนึ่งเราหลุดนะฮะนะครับ สูตรอื่นก็ยังเข้าอยู่นะครับยังเดินต่อนะฮะสูตรสองสูตรสามสูตรสี่ สูตรห้าสูตรหกนะครับนะฮะเหลือนี่ครับ หนึ่งสองสามสี่เจ็ดนะครับ จากดับผมนะ นะครับก็มีอ่า สูตรหนึ่งที่ให้ดับเก้านะฮะผมก็บอกสมาชิกไปแล้วนะครับว่ามันชนเด่นนะครับเพราะเก้ามันชนเด่น ก็ให้ อ่า ถ้าจะดับเลยนะครับ ก็พิจารณาไว้บ้างนะครับนะฮะ นะครับแล้วก็มีสูตรที่ห้านะครับกับสูตรที่หกนะครับที่งวดก่อนหลุดนะครับ สูตรที่ห้าอ่าหลุดนะครับงวดก่อนนู้นนะฮะ งวดนี้ก็ เดินต่อนะครับให้ดับหกนะครับหกไม่มานะครับสูตรหกดับโบราณของผมนั้นให้แปดกับหกนะครับงวดที่ผ่านมานะครับก็ดับทั้งคู่นะครับเดินต่อนะครับ งวดก่อนนู้นนะครับ หนึ่งหลุดนะครับให้หนึ่งกับเจ็ดนะครับหนึ่งหลุดนะครับอ่าให้หนึ่งกับ อะไรนะ จำไม่ได้แล้วนะครับ หลุดตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะก็มาดูในงวดนี้นะครับที่จะถึงนี้นะฮะ ก็ผมดอกจันไว้นะครับดอกจันไว้นะครับเพราะว่างวดที่แล้วหลุดนะครับงวดนี้จะเดินต่อ หรืออย่างไรนะครับก็มาดูนะครับเป็น แนวทางเท่านั้นนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับใช้หลักร้อยบวกหลักสิบบนบวกหลักหน่วยล่างอ่าหลักสิบ หลักร้อยบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบ หลักร้อยนะครับบวกหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนนะครับโทษทีนะครับเช้าเช้ายังมึนๆอยู่นะฮะ บวกหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งนะครับห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกเจ็ดได้สิบสามใช้เลขสามนะครับสามบวกสี่ได้เจ็ดนะฮะ นี่ครับก็เป็นดับเจ็ดนะฮะผมให้ดอกจันไว้นะครับถ้าชนเด่นท่านก็ พิจารณาเลือกเด่นนะครับทุกตัวนะครับที่ดับนะฮะ มาในสูตรที่สองนะครับ ห้าบวกห้าบวกห้าคือร้อยบวกร้อยบวกร้อยนะครับห้าบวกห้าบวกห้าได้สิบห้าใช้เลขห้านะครับห้าบวกเจ็ดได้สิบสองใช้เลขสองนะครับ สองบวกหลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างคือเลขเก้านะครับสองบวกเก้าเป็นสิบหนึ่งนะครับ เป็นสิบหนึ่ง หนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าชนเด่นท่านก็ให้เลือกเด่นไว้นะครับนะฮะ ได้เลขเก้าครับในสูตรที่สองในสูตรที่สามนะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยนะครับคือห้าบวกห้าบวกห้าได้สิบห้าใช้เลขห้านะครับ ห้าบวกหนึ่งคงที่นะครับ ได้เลขหกดับหกในสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สี่นะครับใช้หลักสิบบนก็คือเลขหนึ่งนะครับบวกสองคงที่เลยนะครับหนึ่งบวกสองได้สามนะฮะ มาสูตรที่ห้าครับสูตรที่ห้าใช้หลักสิบบนอ่าหลักสิบล่างนะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับสองบวกเก้า ได้สิบหนึ่งใช้เลขหนึ่งนะครับหนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับดับซ้ำสองครั้งแล้วนะครับเลขเก้านะฮะ ในสูตรที่หกนะครับสูตรดับโบราณนี้นะครับให้ดับแปดดับเก้านะครับดับแปดดับเก้า ก็เก้าดับ ดับอ่าสามสูตรเลยนะครับ นะจะมองว่าเก้าดับสนิทหรือไม่อย่างไรนั้นมาดูมาดูกันนะครับในงวดนี้นะฮะ แล้วก็ผมแถมให้นะครับผมเพิ่งเอามาลงให้นะครับนะฮะ ปกติผมไม่ได้ลงนะครับสูตรนี้นะครับ ดับ สิบล่างนะครับดับสิบล่างนะครับ หมดแล้วผมก็ไม่ได้ลงให้นะครับดับสิบล่างนะก็ใช้หลักสิบล่างเลยนะครับบวกสองคงที่เลยสองบวกสองคงที่นะครับได้สี่ดับสิบล่างคือเลขสี่นะครับ นะครับสูตรจะเข้าจะเดินต่ออย่างไรนั้นนะฮะก็พิจารณาดูกันในงวดที่จะถึงนี้นะครับ ถ้าดับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเหลือตัวเลขหนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ สี่นะครับ ชุดนี้คือดับทุกหลักนะครับเจ็ด เก้า หก สาม เก้าเนี่ยแปดนะครับคือนั่นคือนี่คือดับทุกหลักนะครับ ถ้า พิจารณาว่าดับนะครับก็จะเหลือเลขเท่านี้นะครับ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ สี่ก็ให้ ระวัง เลขเจ็ดไว้นะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสูตรนี้งวดที่แล้วหลุดนะครับ นะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วสูตรที่หลุดเนี่ยนะครับที่เดินยาวๆเนี่ยถ้าหลุดหนึ่งงวดเนี่ยเขาจะกลับมาเดินต่อนะครับกลับมาเดินต่อนะฮะก็ให้ระวังไว้ทุกตัวนะฮะนะครับถ้าไปชนดับ ก็ชนเด่นก็ให้เลือกเด่นเข้าไว้นะครับ มาดูครับถ้าจับคู่นะนะครับถ้าจับคู่นะ ผมจะพิจารณานำเลขของโกปุ่นนะครับนำเลขของโกปุ่น นี่นะครับ หก หนึ่ง เจ็ด สอง สามนะครับเป็นหลักสิบนะฮะถ้าพิจารณานำหลักสิบ ของโกปุ่นมาชนนะครับ ก็จะชนที่ หนึ่งนะครับ ที่สอง ฉะนั้นผมจะวางถ้าเหลือจากตัดดับนะครับผมจะวางเลขหนึ่งกับเลขสองนี้เป็นหลักสิบนะฮะเป็นหลักสิบนะครับ ถ้าดับทุกหลักนะนะครับหมายถึงว่าถ้าดับเดินทุกหลักเดินทุกสูตรนะครับไม่มีหลุดนะฮะก็จะเหลือเลขเท่านี้นะครับแล้วก็นำมาจับกันก็จะได้หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์นะครับ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง ศูนย์นะครับหนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่และศูนย์ สี่นะครับ นะฮะก็จะเหลือเลขเท่านี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ จะเหลือสิบชุดนี้เท่านั้นนะครับ สิบชุดตรงๆนะครับสิบชุดตรงๆนี้นะครับ นะฮะ ก็แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จะเล่นจะพิจารณาลงทุนก็ต้องไปกลับด้วยนะครับนะฮะถ้าท่านมั่นใจในดับนะครับระดับไปดับผมเนี่ยนะครับไปชนเด่นดับสำนักดังๆที่ว่าดับ แน่ๆนะครับก็พิจารณานะครับก็พิจารณานะครับ ถ้าในที่ผมคำนวณนี้นะครับก็จะเหลือเลขเท่านี้ตัดดับแล้วเหลือเลขเท่านี้มาจับคู่กันก็จะได้เลขแค่สิบชุดนี้เท่านั้นนะครับอ่ะ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ให้กับสมาชิกนะครับเป็นแนวทางในงวดประจำวันที่สิบหกนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับฝากสมาชิกทุกท่านกดติดตามนะครับทั้ง สมาชิกที่อยู่เดิมนะครับและเข้ามาใหม่นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับที่มีให้กันนะครับ ผมก็จะตั้งหน้าตั้งตาพัฒนาตัวเองนะครับ นำสิ่งดีๆมาพอบมามอบให้กับสมาชิกนะครับ นำเลขที่ คาดว่าน่าจะถูกรางวัลมาแบ่งปันมามอบให้กับสมาชิกนะครับฝากไว้เท่านี้นะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ มีความสุขในทุกๆวันนะครับ แล้วก็ในวันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ขออนุญาตลาคลิปนี้ไปก่อนสำหรับคลิปนี้แอดกุ้ง ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ